สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายนะคะ ยกเข้าสู่ยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ การทำนายก็จะทำนายในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะเกิดจะเกิดส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีธนูบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยยกเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยก็ ส่งผลทำให้คุณเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ รักสวยรักงามนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น หรือคุณจะทำทำให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นจะฝักใฝ่ในเรื่องของการหาเงินหาทองด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อุปการะด้านการเงิน หรือมีที่พึ่งทางการเงิน หรือถ้าชาวราศีธนูท่านใดที่มีคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักก็จะ หยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ชาวธนูเนี่ยช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ถ้าดูในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณจะมีความ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา หยิบจับทำอะไรก็ก่อเงินก่อทองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวธนูนั้นจะขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษ คุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ หรือเอาหัวสมอง เอาหัว เอาหัวสมองสติปัญญาต่างๆ คุณเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงิน มีโอกาสที่คุณจะมี ความคิดนะคะ คิดออกในเรื่องของการได้เงินจากช่องทางอื่นๆนะคะ มีโอกาสค้นพบช่องทางเรื่องการเงินใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ หรือชาวธนูท่านใดที่มีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกล รายได้จากต่างประเทศ ต่าง ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย คุณจะสามารถทำเงินให้ได้มาก หรือช่องทางตรงนี้มันจะมีเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ ดวงเนี่ยยังโชว์อีกว่า ชาวธนูเนี่ยนะคะ คุณต้องมีช่องทางการเงินมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ถ้าคุณมีช่องทางการเงินอยู่ช่องทางเดียวเนี่ย คุณก็จะค้นพบช่องทางใหม่ มีโอกาสได้เงินมากกว่า หนึ่งถึงสอง ช่องทาง หรือมากกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ศักยภาพของคุณด้วยเช่นกันนะคะ แต่ใดๆแล้วเนี่ย เจ้าชะตาก็ต้องได้รับการอุปการะทางด้านการเงินนะคะ อยู่ อยู่แน่นอนนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าท่านใดที่มีธุรกิจหรือมีการค้าขายกับต่างประเทศ ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศเนี่ย ธุรกิจตรงนี้จะ ทำเงินได้ดีขึ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจตรงนี้ ในด้านกิจการตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวธนูนั้นคุณจะ มีการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยคุณจะศึกษาเรียนรู้หรือคุณจะเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะหรือว่าเรียนรู้จาก อินเทอร์เน็ตหรือฟังในเรื่องของสิ่งบวกๆเข้ามานะคะให้กับใจคุณให้กับจิตใจคุณหรือเป็นช่วงที่คุณจะโปรแกรมจิตมากขึ้นโปรแกรมจิตในทางบวกๆมากขึ้นทำให้ คุณจะตัวคุณเนี่ยจะดึงดูดพลังบวกหรือสิ่งบวกๆเข้ามานะคะทำให้จิตใจคุณเนี่ย เขาเรียกว่ามีการทบทวนหรือมีทัศนคติที่มันกว้างขวางมากขึ้นนะคะมีการดูแลตัวเองทบทวนตัวเองทั้งในด้านของบุคลิกภายนอกแล้วก็ดูแลตัวเองทั้งในด้านของภายในด้วยเช่นกันคือจิตใจนะคะ ดวงเนี่ยนะคะท่านใดที่กำลังดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการต่างประเทศ มีโอกาสที่จะสำเร็จผลเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณแผนไว้ที่คุณตั้งเป้าไว้มีโอกาสสำเร็จนะคะดวงชะตายังบอกอีกว่าช่วงนี้ชาวธนูเนี่ยคุณจะเข้าสังคมบ่อยมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนมากนะคะหรือมี มีเพื่อนเนี่ยเขารู้จักคุณมากขึ้น คุณมีหน้ามีตาในสังคมมีเกียรติในสังคมนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยแล้วก็เป็นที่เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูคุณจะ ทำบุญสุนทานมากขึ้นนะคะหรือมีศีลธรรม มีศีลธรรมมากขึ้นรักความยุติธรรมมากขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปอบรมสั่งสอนผู้อื่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะ ไปเป็นครูไปเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนให้การสนับสนุนหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดีนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานต่างๆเนี่ย เป็นช่วงที่คุณจะไม่ขาดงานนะคะคุณจะมีงานทำอยู่ตลอดเวลานะคะหรือคุณจะรักในการทำงาน นะคะมากขึ้นทุ่มเทในการทำงานมากขึ้นนะคะหรือคุณจะ เขาเรียกว่าคุณจะหาความชอบความถนัดในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่จะค้นพบความถนัดค้นพบความชอบหรือค้นพบศักยภาพของคุณ แล้วสิ่งตรงนี้สามารถที่จะนำมาสร้างอาชีพได้เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่คุณจะขยันขันแข็งทำการทำงานมากหรือมีกิจกรรมทางการงานมาตลอดโดยที่คุณไม่มีเวลาว่างเลยนะคะจิตใจหรือความทุ่มเทต่างๆจะอยู่กับงานตลอดเวลานะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสดีทางการงานนะคะ หรือการงานที่ดำเนินอยู่เนี่ยจะสมหวังดั่งใจปองหรือสมหวังดั่งที่คุณวางแผนไว้วางแผนการทำงานอย่างไรจะสำเร็จตามในตามสิ่งที่คุณวางแผนหรือคุณตั้งเป้าไว้นะคะ ในช่วงที่คุณจะรอบคอบมากในการทำงานทำการสิ่งใดในในเรื่องของงานเนี่ยคุณจะรอบคอบ หรือละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากรวมถึงคุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการทำงานอีกทอดหนึ่งด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยแน่นอนคุณจะมีความโชคดีจากตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณนั่นแหละจะนำความโชคดีมาให้กับตัวคุณเองนะคะ หรือท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยให้คุณซื้อเลขอายุของคุณวันเดือนปีเกิดพศเกิดคุณ แล้วก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ เพราะดวงบอกว่า ตัวคุณจะนำโชคมาให้ โชคในที่นี้จะเป็นโชคจากการเสี่ยงก็ได้ หรือโชคในอย่างเรื่องอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพราะตัวคุณเนี่ย จะมีความสามารถหลายอย่าง เช่นมีโชคในเรื่องเงิน มีโชคในเรื่องงาน หรือมีโชคจากการเสี่ยงโชคใดๆก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ แต่ท่านใดที่ปรารถนาในการเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เนี่ยต่างๆเนี่ยก็เอาเลขอายุของตนเองไปเสี่ยงนะคะ ก็เรื่องงานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะไม่ตกงานนะ ถ้าท่านใดมีปัญหาทางการงานตกงานมีภาวะแห่งความเครียดทางการงานบางอย่างเนี่ยให้เปลี่ยนงานเลย เปลี่ยนงานหรือย้ายงานไปทำที่อื่นนะคะ เปลี่ยนสถานที่ทำงานจะเกิดสิ่งที่ดีกว่าเดิมเข้ามาละกันนะคะ ในช่วงที่ทำนายไปนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ คนรอบข้างเขาจะมองคุณไม่ดีนะ เป็นช่วงที่ถ้าทำบุญบูชาโทษเนี่ย จะโปรดทำบุญทำบุญให้ใครหรือปรารถนาดีกับใครเนี่ยเขาจะมองคุณไม่ดี เพราะฉะนั้นเน้นย้ำเลยว่าชาวราศีธนูนั้น อย่าไปยุ่งเรื่องของผู้อื่นนะคะ อย่าไปอย่าไปก้าวก่ายอย่าไปช่วยเหลือใครนะคะ ที่เป็นเรื่องของคนอื่นอะไม่งั้นเขาจะมองคุณไม่ดี แม้คุณจะปรารถนาดีก็ตามนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักต่างๆ ความรักสำหรับคนมีคู่ คู่ของคุณจะเอาใจมาผูกพันกับคุณ หรือคู่ของคุณชอบให้คุณเอาอกเอาใจมากขึ้น คู่ของคุณแง่งอนคุณมากขึ้น จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ก็ยังแนบแน่นแน่นแฟ้นนะคะ ถ้าคนโสด คนโสดก็เป็นช่วงที่คุณ มีโอกาสที่จะ พบรักจากการทำงานนะคะ มีคนเข้ามาข้องเกี่ยวทางการงาน พบเจอกันจากการทำงาน วันนี้สวัสดีค่ะ